จะบอกกี่ทีว่าฉันรักเธอ จะบอกให้ฟังว่าฉันค้นเจอความหมายของการมีชีวิตอยู่ ก็รู้จากเธอไม่ใช่ใคร จะบอกอีกทีเธอไม่เชื่อกัน จะบอกอีกทีว่าความสำคัญเธอนั้นเป็นที่หนึ่งเหนือผู้ใด และไม่มีใครนอกจากเธอ อย่ากลัวกับคนที่เขามานินทา อย่ากลัวว่าในแววตาฉันมีใคร เชื่อในรักเรา เชื่อในหัวใจที่ฉันให้เธอได้ไหม ใครจะพยายามสร้างกลางระหว่างเรา รู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้ จะไม่มีตรงกลางที่เหลือว่างเพื่อใคร ถ้าใจเรายังผูกกัน ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอน รู้ไว้นะทุกครั้งฉันนอนหลับตาฝันเห็นแค่ภาพเรารักกันยาวนาน จนถึงวันที่ฉัน แต่งงานกับเธอ จะผิดระแวงกันทุกวี่วัน นั่นมันยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันเริ่มที่จะจืดจางหายไป แค่ไว้ใจกันได้ไหมเธอ อย่ากลัวกับคนที่เขามานินทา อย่ากลัวว่าในแววตาฉันมีใคร เชื่อในรักเรา เชื่อในหัวใจที่ฉันให้เธอได้ไหม ใครจะพยายามสร้างกลางระหว่างเรา รู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้ จะไม่มีตรงกลางที่เหลือว่างเพื่อใคร ถ้าใจเรายังผูกกัน ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอน รู้ไว้นะทุกครั้งฉันนอนหลับตาฝันเห็นแค่ภาพเรารักกันยาวนาน จนถึงวันที่ฉัน แต่งงานกับเธอ